เป็นไปสิห้ามตกเยอะเกิน
กระจายกระจาย
ด่านแรกให้กินแตงโม ขอเพลงด้วยขอเพลงด้วย เทียบโอนไปแล้วเทียบโอนไปแล้วเอาเป่าแป้งยังไงให้เจอเหรียญ
ไปได้เร็ว
โอ้ยมามามาจีมาได้ใส่ครับ
เร็ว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 
พอไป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 
เอาเป่าแป้งแต่ละไงให้เจอเหรียญหาเหรียญให้เจอ
ห้ามยกกระมัง เป่าห้ามยกแล้ว
เราจะมาดูกันว่าใครอืดที่สุดนะครับ กรรมการดูด้วยกรรมการดูด้วย หาเหรียญให้เจอหาเหรียญให้เจอ
เจอแล้ว
หาเหรียญให้เจอ
เจอแล้ว
ไป หาเหรียญให้เจอหาเหรียญให้เจอ ห้ามเทน้ำทิ้งนะกินน้ำให้หมดกินน้ำให้หมด เอากรรมการดูด้วยกรรมการด้วย
จะขี้มาหัก
เอากรรมการดูด้วยกรรมการดูด้วย เร็วเร็วปีสามเร็วปีสามเร็วปีสามเร็วเร็วปีสามเร็วกินน้ำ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  กิน ห้ามเลอะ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  ห้ามเลอะ เดี๋ยวมีขวดใหม่ให้เดี๋ยวมีขวดใหม่ให้ ห้ามเลอะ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  เทียบโอนจะไปแล้วเทียบโอนจะไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีสามปีสามปีสาม ปีหนึ่งก็แล้วจะตามไปปีสองหรือเปล่าปีสองหรือเปล่า
บอกว่าจะไม่กินนักบอกแล้ว ไอ้
เร็ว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 
อันนี้อย่างไรมา
นี่
ขนม ไส้สับปะรดอร่อยอร่อย กินให้หมดกินให้
ขนมเนี่ย บอกกินแล้วขนมเนี่ย
กินให้หมดกินให้หมด เร็ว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 โอ้กลับ เร็ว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 เข้าใจเก็บเข้าใจเก็บ
เออ
เข้าใจเก็บ เร็วเร็วเร็วคนล่างคอ
โอ้โห ไวกันก็ดิ
เร็ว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 เหลือน้ำโค้กเหลือสองขวด กรรมการดูด้วย กระจายกระจาย แล้วเทียมโอนหมดแล้ว
ต่อ
น้ำโค้กกินให้หมดห้ามเทใส่เสื้อตัวไอ้ กินน้ำโค้กให้หมดห้ามเทใส่เสื้อ น้ำโค้กแจกเย็นให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัว กินให้หมดเร็ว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 เอาใจยัดเข้าไป อย่าแลกกันทำไมล่ะ
แรง
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ปีสามเร็วเร็ว มันรู้ว่าเราไม่กินไอ้เนี่ยมันเอามาให้เรากิน เร็ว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 
ไปไปไป
ศักดิ์ศรี
หมดแล้วหมดแล้ว
เทียบโอนกินน้ำโค้กไปแล้ว
ไปไป
ห้ามขายห้ามขายกินให้หมด กรรมการดูตัวให้ น้ำโค้กขวดลิตร เร็ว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 
ต้องเต้นให้มันย่อยก่อน
ไอ้ก้อนนั่นมันเต้นรอแล้วอ่ะ
เต้นย่อยเต้นย่อยเต้นย่อยก่อน
เร็ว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 
อย่าไปอย่าไป
เรียนสองเต้น เร็ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ล่าสุด เร็วห้ามขายกลับมา
งานนี้มีคนอ้วกครับมีคนอ้วก
เดี๋ยวโอนไปแล้ว
กินค่อยๆกินห้องน้ำอยู่
เร็ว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  โอ้ยอีเจ๊อีเจ๊เร็วเร็ว โอ้ยเกือบคนแล้วแหมไม่แหม เนี่ย พังไปเตื้อพังไปเตื้อ
เอ้ยพี่โกง
ได้ได้ได้ ได้
อ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้โหเดี๋ยววะ
เอาไปกินเนื้อมอส ไปอีกหนึ่งลายแล้วครับไปอีกหนึ่งลายแล้ว
ไหวเหรอ
ว่ายัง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  โอ้ยมา เร็ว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 มึงห้ามเขย่าสิ
อ๋อไอ้บอยนี่ลดแก๊สนี่ เอาแก๊สออก
หน้าปีหนึ่งปีหนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้ว ปุ้งปุ้ง
ลายที่สามตามไปแล้วครับผม
สี่
ลายที่สี่ครับลายที่สี่
ค่อยๆกินอ่ะ
เร็ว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 เขาจะผู้ชนะแล้วเร็วเร็ว เร็ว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  ปีสองเร็ว
ขออีโนด่วนครับอีโน
อ่ะเกี่ยวอ่อน
เร็วเร็วเร็วไก
ขอกองพยาบาลตัวให้เตรียมกองพยาบาลไว้
เอาอีโน่อะเดี๋ยวแจอีโน่อะ
ทำอะไรกันที่สองคนนั้นถ่ายรูป
เร็ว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  โอ้ยปีหนึ่งจะแซงไปแล้ว
ปีหนึ่งจะหมดแล้ว
มาแล้วชนะไอ้ก้า
ปีหนึ่งจะหมดแล้ว
ถ้าปีสามกระมดไปขวดหนึ่งแล้วนะ
กินไม่ได้เลย
ไกายเขย่าเขย่าแล้วเปิดแก๊สเอาออกก่อน เอาแก๊สออกเออ
เอาแก๊สออกคือมันมีกับหน้ามา
เขย่าเขย่าเขย่าเสร็จแล้วก็เอาแก๊สออกอะ แน่บอยบอยเอาแก๊สออกจากหมดแล้วเนี่ย
เอาเร็ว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 อาล่าตัวเที่ยวอดอีกแล้ว
ไปแล้วโก้เลย
อ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง อ่ะปีสามมีลุ้นอยู่ปีสามมีลุ้นอยู่
ปีสามก็ปีหนึ่งอะตอนเนี้ย
ขอเสียงเชียร์กันหน่อยเร็ว เมียเมื่อกี้
ตะกี้เขาไปเอามาดิกะ
ได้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 
โอ้ย ไปแล้วครับผม
ว่าตันแล้ว
มังกรพ่นไฟ
แตกอยู่หน้าเสา
แตกหน้าเสาเลย เอาไปอีกลายแล้ว
เดี๋ยวจบเกมขอเรียนเชิญถ่ายรูปด้วย รูปหมู่ด้วย
ถ่ายบ่ไหวแล้ววิดีโอ
ปีหนึ่งหมดแล้ว
ปีสองจะไหน
ไล่ เอาปีสองว่าไงว่าไง
เขาหักตัวเอง กินตัวหักตัว เอากินตัวหักตัว แล้วหักเอาหักกระเป๋ามากินด้วย โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้หน้าดำหน้าแดงหมดแล้ว
ขอกล่องพยาบาลด้วยครับ
พอแล้วไงโอน
ขอกล่องพยาบาลด้วย
เอา เขา
ขออีโนด่วน
กายเขย่าเขย่าแล้วเปิดแก๊สเอาแก๊สออกอ่ะ เออถ้าแก๊สออกแล้วมันจะกินง่ายไง
มันกินอย่างปลาล่ำเลย มันกินข้าวอ่ะ
เออ